เนี่ยเอาคนสอบก็สอบไม่สะดวก
นี่ครับ ตอนนี้เราทำงานด้วยการตะโกน เห็นไหมอยู่ข้างนอกนู้น ก็ก็ทำหลังบ้านอยู่เราก็ ใส่แมสอยู่ในบ้าน บุ๋ม <laughs> ทุกคนอันนี้ อี สามศูนย์สาม เหลือตัวเดียวนะแบบยังไม่แกะนะครับแบบยังไม่แกะ หนึ่งพันเก้าสิบบาทนะ อี สามศูนย์สาม นะบู้โคกแต่จะบอกว่า ถ้าใครไม่อยากไปลุ้นนะได้ตัวนั่งซึ่งตัวนั่งเหลืออยู่เจ็ดตัวนะครับตัวนั่ง ตัวนั่งอ่ะหน้าตามันจะเหมือนบู้ วี สอง ส่วนตัวยืนจะเหมือนบู้ วี หนึ่ง แต่ว่า
อีสามร้อยสามหมดแล้วค่ะ
ราคาตัวละ หนึ่งพันเก้าสิบ ครับแต่ว่าถ้าตัวที่มันยืนอ่ะ ตัวเนี้ยขนมันจะเป็นแบบบู้ วี สอง แต่ว่ามันเป็นท่าบู้ วี หนึ่ง นะครับ อันนี้ อี หนึ่ง อี สามศูนย์หนึ่ง อันนี้ อี สามศูนย์สอง นะ ตัว E นะครับ เรามีไลลาอ่ะ E โอเคเอาใหม่ อี สามศูนย์สาม หมดไปแล้วที่แบบสุ่มเองหมดไปแล้วนะครับตอนนี้เหลือแค่ตัว ตัวนั่งนะ ตัวตัวนั่ง อี สามศูนย์หนึ่ง ตัวยืน อี สามศูนย์สอง นะครับ Baby Tree มี Baby Tear ไม่รู้หน้าตาตลกมากเดี๋ยวเอาให้ดูแต่ว่า มีไลลาเนี่ยเป็นไลลา exclusive อะครับ เออเป็นไลลา limited limited อะไรก็ไม่รู้อะ แต่หน้าตาน่ารักนะ ฮันนี่แลนด์อะ อะไรไม่รู้แต่ว่าแพ็คละ แปดร้อยเก้าสิบบาทมีแค่สองแพ็คนะก็เท่ากับตัวละประมาณสี่ร้อยกว่าบาทนะครับ เอ่อแพ็คละแปดร้อยเก้าสิบบาทตกตัวละสี่ร้อยสี่สิบห้าบาท รหัสคือ อี สามสองหก อี สามสองหก นะมีแค่สองชุดนะไลลานะน่ารักนะครับ เป็น ก็ก็บอนั่งแกะของเล่นหน้าบ้านครับ ทุกคนใครเข้ามาฝากแชร์หน่อยนะ อ๋อมีบู้ วี หนึ่ง ใครเอาไหมครับ บู้ วี หนึ่ง เจ็ดร้อยห้าสิบบาทรหัสคือ บี บอย ศูนย์เจ็ด นะ บี บอย ศูนย์เจ็ด นะครับ พี่จุ๋มเรามีซาริโอเหลือไหมครับ มีมีซาริโอมีโอ้ยไม่ใส่แล้วรำคาญแมส <laughs> ไม่รู้เราจะป้องกันตัวเองจากใครครับ <laughs> เรามีแต่คนป่วยอยู่ในนี้แหละ หกร้อยห้าสิบนะตัวเนี้ย เอ่อซาริโอ V นี่คือ วี สอง มั้งครับซาริโอตัวนี้นะ วี สอง นะ เอ่อรหัสคือ E สามสองเก้า นะ E สามสองเก้า นะครับ อุ้ยกว่าเสียงจะกลับเป็นปกตินะใช้เวลานานมากเสียงมันแบบอู้อี้อู้อี้มาหลายวันติดมากจริงๆครับ ทักข้อความเพจก่อนใช่แล้วก็ เออ จะบอกว่าบู้โค้กตัวนั่งเนี่ยเหลือตัวสุดท้ายแล้วนะใครจะเอา หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะครับ รหัสคือ E สามศูนย์หนึ่ง ส่วนใช่คุณถุงแป้งครับมีแมวแล้วประเด็นคือมันเพิ่งคลอดลูกพยายามไปวิ่งจับมันมันดุมากมันไม่ให้จับตอนแรกจะจับมาทำหมัน แล้วก็ ปู่เจนไปที่โรงพยาบาลและปู่เจนก็ได้รับเรื่องนี้จากคนที่โรงพยาบาลเล่าให้ฟังว่าว่าผมบอกว่าให้จับแมว โมโหใหญ่เลยพี่ตูนอ่ะพี่ตูนบอกว่าปู่เจนโมโหใหญ่เลยเอามาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยแต่มันดุมากมันจับไม่ได้ผมผมมาพยายามใช่เป็นแมวจรที่มันท้องแล้วมันเพิ่งคลอดครับ ใครเบบี้พาวเวอร์พับมีเอาไหมราคาดีด้วย แป๊บนึงคือ E สามศูนย์สอง เดี๋ยวเอาอย่างอื่นขึ้นก่อน อุ้ยนี่น่ารักจัง <laughs> เอ้ยใกล้หน่อยสิ <laughs> เขาคิดถึงหนูเขาเลยมาหาหนูไง
พีทมาทำงานแถวนี้เนาะ
ไม่แต่เขาเขาเขามาหาหนูเขาคิดถึงหนูไงตอนเมื่อกี้เจอหน้าครั้งแรกเขาบอกว่าอะไรเจ้าเจ้าเอาหนูไปด้วย
เขาเป็นไรอ่ะ อ๋อไม่มีตัวอย่างเพราะอะไรรู้ไหม
อะไรคะ
อานนท์เอาไปไว้ที่โกดังไง
อยากให้ให้หนูฟังเสียงอานนท์มากตลกมากเลยนะ
อานนท์เอาไปไว้โกดังไง
ทีนี้
อานน
นี่ไงอานนท์โทรกลับมาแล้ว
ท์ ที่หนูบอกว่าเอ๊ะทำไมทำไมนี่ของหนู พี่นนท์เอาไปไง
อะอานนท์โชว์โชว์เสียงให้ทุกคนฟังหน่อยฮัลโหล
โชว์เสียงทำไมครับ
<laughs> เป็นยังไงบ้าง ทำไมทำเสียงเหมือนคนแก่แบบนั้นล่ะ
ไข้ขึ้น จมูกมาเต็มไปหมดอะไรก็ไม่รู้
ไป ไปติดใครมาใครทำอ่ะ
โอ้โหยังต้องถามอีกเหรอ
เสียงตลกอ่ะ
โอ้ย
มีมีมีซันเซ็ตมีเดี๋ยวเอาให้แป๊บหนึ่งนะครับ
อ๋อไลฟ์อยู่นะ
ใช่ขายของให้ไงดีไหม
จ้าสุดยอด
โอเค
โอเค
ได้ฮะได้เอาเลยมันมีรหัสอยู่แล้วแค่เติมจำนวนครับ ใช่
เยอะไหมคะ
หน้าตาตลกสุดเลย E สามสามศูนย์ไอตัวเนี้ยเป็นเพื่อนที่เรียนเก่งใช่ไหมฮะ พี่นนท์เหรอครับพี่นนท์ยังสวอป เองไม่เป็นต้องให้ที่โรงพยาบาลสวอป
ก็เหมือนพุทธอ่ะ
ดีขึ้นแล้วดีขึ้นเยอะมากๆแล้วครับ
พุทธก็น่าจะเขาบอกเองไม่เป็น
เป็นช่วงท้ายของโลก
มีโอกาสไหม
ส่วน แก้มบุ๋มเป็นวันนี้วันแรกก็เป็นช่วงต้นของโลกครับ
หนูคิดว่ามีไหม
ใช่
โอ๊ยแม่ตัวเองโดนเองนิดนึงบอกคนอื่นตัวร้อนเป็นไรเอ่ย โอ๊
<laughs>
ย โอ๊
เขายังมีแรงบ่นอยู่
ย
อี
จ้า
น่าน่ารักมากนะน่ารักงานดีด้วย
จ้าพรุ่งนี้ประเคนอาหารขึ้นให้ด้วยเลยจ้า ไม่ใช่ปัญหา ป่วยก็แค่รักษาชีวิต